สวัสดีเพื่อน <coughs> Facebook YouTube นะครับผม ตัวนี้ผมซื้อมาราคา100 กว่าบาทนะครับ เป็นตัววัดอุณหภูมิหรือตัดอุณหภูมิ ของ การวัดเย็นหรือความร้อนครับแต่นี้ผมใช้ในตู้ฟักไข่ตู้เย็นที่ผมเอามาดัดแปลง ทำเป็นตู้ฟักไข่เนาะ ครับ นี้ผมใช้หลอดไฟ1หลอดนะครับเรา จะใช้เซ็นเซอร์นะครับในการวัดไข่ความร้อนตรงนี้นะครับ ผมก็วางไว้ตรงนี้ แล้วก็พัดลมตัวนี้1ตัวพัดเรากระจายความร้อนแล้วก็มีน้ำเพื่อ วัดความชื้นนะครับ ข้างล่างด้วยนะครับ เวลาเราซื้อมาเราต่อเนาะค่อนข้างจะ สับสนนิดนึงแต่ว่า เราดูดีๆก็โอเคต่อได้นะครับ ด้านหลังนะครับจะมีบวกลบแล้ว S1 S2 นะครับซึ่งเราจะพลิกมาด้านหลังนี่จะเห็นชัดเจนเลยนะครับนี่ S1 S2 บวกกับลบนะครับมี4ช่องด้วยกัน นะครับ ลักษณะนี้เนาะ ผมก็เลย มาเขียนเป็นแปลนให้ดูมันจะออกมาแบบนี้ครับมีบวกมีลบ S1 S2 S1 S2 อย่างนี้เนาะ ตัวนี้ใช้กับไฟแบตเตอรี่ก็ได้ ใช้กับบวกกับลบก็ได้นะครับอันนี้ก็ใช้กับ ไฟบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราใช้ไฟบ้านนะ ถ้าเราใช้ไฟบ้านเพื่อนๆนะ อันนี้สมมติว่าเป็นไฟ220นะครับนี่220โวลต์ สาย N กับสาย L นะครับอย่างนี้เนาะ เข้าบวกกับลบ เอาสายไฟบ้านนะครับจิ้มเข้าบวกกับลบเลย เสร็จแล้วเราก็ไปเอาหลอดไฟมาก็คือ หลอดไฟที่ติด กับบ้านเราเนี่ยครับหลอดกลมๆเนาะคือหลอด60วัตต์100วัตต์นะครับ ก็เส้นหนึ่งเราจะเข้าไป S2 คืออันริมสุดนะครับ แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับเราจะข้ามไป เข้ากับ220สายบวกก็ได้สายลบก็ได้นะครับแต่ผมเอาเข้าสายบวกสายที่เป็นบวกเนาะ แล้วจะมี สายเซนเซอร์2เส้นนี้แล้วก็ไม่ทำอะไรมัน เสร็จแล้วนะครับ <coughs> เราก็ใช้สายไฟสั้นนะครับ พ่วง จากรูลบนี่ครับรูลบนี่เข้ามา S1 นะครับเข้ามารู S1 นะครับสายไฟสั้นตัวนี้เนาะเข้ามา S1 นะครับแค่นี้ก็เป็นการต่อ ใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมทวนนิดนึงนะ ไฟบวก 20 เข้า1เส้นไฟลบก็210เข้าอีกช่องหนึ่งสองข้างนี้ริมสุด เดี๋ยวมาดูนี่ นะครับ บวกกับลบ เอาไฟบ้านเข้าเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาหลอดไฟนะครับ มาต่อเข้า สายหนึ่งนะครับ เข้า S2 นะครับ อีกสายหนึ่งนะครับ จะเข้าฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้ อ๋อ อีกสายหนึ่งนะครับ มันต้องเข้า F บวกนะครับ เข้าฝั่งนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอย่างนี้ ก็คือง่ายๆ ถ้าเราเอาเส้นนี้ เข้ามา S1 เราก็เอาเส้นนี้เข้านี้ได้ ถ้าไอ้เส้นนี้นะพ่วงสายสั้นมา มันก็จะมาต่อไฟกับเส้นนี้นะครับ มันก็ครบวงจรเนาะ เราก็ต้องเอาเส้นนี้ข้ามมาฝั่งนี้ ประมาณนี้นะ เอาง่ายๆตามนี้เลยก็ได้นะครับ สายหนึ่งเข้า S2 นะครับ อีกสายหนึ่งไปเข้าสายบวกของไฟบ้านเส้นนี้ ส่วนสายลบอีกเส้นหนึ่งเราเข้านี้ สายไฟบ้านอีกเส้นหนึ่งเราเข้าสายลบ แล้วก็ต่อ เอาสายไฟสั้นโยงมาหา S1 นะครับ ไอ้สองเส้นนี้คือสายเซ็นเซอร์มันนะครับ คือสายนี้ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเนาะ นะครับ ก็ นี่ครับสายไฟสั้นสีน้ำตาลผมเอาเข้ามา S1 นะครับ กับสายลบ เอาร่วมกันเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับวิธีการต่อ แล้วก็เวลามันถึงอุณหภูมินะครับ มันก็จะตัด เดี๋ยวผมจะ มาบอกวิธีการตั้งค่านะครับ ในคลิปต่อไป